มีกวางด้วยนั่นน่ะกวางก็มี
ไม่นั่งไม่ได้หรอกพูดไม่ได้เลยขอนั่งที่ดีครับ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร เรายังได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร โดยมอบ
คนกับโดดนอละเม็นจังนอง งามงามนอละเม็นจังนองตาก็ไปนอละเม็น หัวมองนอเจ้านั้นไป
มีกวางด้วยนั่นน่ะกวางก็มี
ไม่นั่งไม่ได้หรอกพูดไม่ได้เลยขอนั่งที่ดีครับ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร เรายังได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร โดยมอบ
คนกับโดดนอละเม็นจังนอง งามงามนอละเม็นจังนองตาก็ไปนอละเม็น หัวมองนอเจ้านั้นไป
ซึ่งกำลังปรากฏเบื้องหน้าของท่านผู้มีเกียรติณช่วงเวลานี้นะครับ ขบวนแรกจะเป็นขบวนนำที่มีความวิจิตรงดงามผสมผสาน ภูมิปัญญาโบราณ กับศิลปะร่วมสมัย ประยุกต์เข้าด้วยกัน น่าชมและน่า อนุรักษ์สืบสานสืบทอดไว้ ซึ่งหอแสนตอกจะเป็นภูมิปัญญาของชาวไทยภาคอีสาน ใช้ไม้ไผ่จับเป็นปลอกมาสานเป็นโครงชาวอีสานเรียก
สวยงามทุกแห่ง เรื่องสวยงามทุกแห่ง เที่ยวไปและประเทืองและแสงรุ่งเรืองพระธาตุเชิงชุม เป็นที่และเทพชุมนุมลงมาชุมนุมหอยศาสดาลงมาชุมนุมหอยศาสดา
The Hò Sàn Tò procession
หอแสน
carrying the royal trophy of Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn for the year 2023. Ho San Tok is the wisdom of the Thai
รื้อฟื้นการประกวดธิดาปราสาทผึ้งซึ่งหายไปประมาณสัก 20 ปี ต้องขอบคุณเพจมหัศจรรย์สกลนคร นะครับ ที่ได้ รื้อฟื้น ประเพณีวัฒนธรรมดีๆนะครับ โดยมีสาวงามผู้
Procession featuring the original or the traditional
หน้าขององค์พระธาตุเชิงชุมจริงๆ ด้านหน้าจะต้องหันไปทิศตะวันออกแล้วก็คือสระวังทองนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับบริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ มีอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองขอต้อนรับท่านสุธนะ ทีวีระปัญญานะครับ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและภริยานะครับ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร
เทวาไทย ปุ้นหลังกั้งเหลือ
วานรนิวาส การแสดงได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาและอัตลักษณ์รวมถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอวานรนิวาสได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง
Is called Fon Onson Wanon Niwat. Onson is an Isan or the dialect term means
แต่ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหลายคนก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าโย้ยเนี่ย ที่วานรนิวาสก็มีนะครับมีชนเผ่าโย้ยเราก็จะมีการแสดง ศิลปะวัฒนธรรม รวมนำเรียนประวัติความเป็นมาของชุดการแสดงให้ท่านได้ทราบไปพร้อมๆกันครับ
เราต้องให้รางวัลให้พลังงาน นักแสดงด้วยนะคะ นักแสดงให้พลังงานเรามากเลยขอเสียงปรบมือเป็น
เข้า4 เดือน 4บุญพเวทในทุกๆปีชาวบ้านโพนแพง ก็เลยคิดหาสิ่งที่จะทำให้ชาวบ้านรวมจิตรวมใจ มาเที่ยวสกลนครได้ชมการแสดงชุดนี้แล้ว ท่านจะต้องหลงมนต์เสน่ห์แห่งเมืองสกลนครบรรเลงโดยคณะครูจากโรงเรียน เชิงชุมราชนุกูลเป็นดนตรีสดครับปรบมือขอบคุณคุณครูจากโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลครับ เป็นโรงเรียนประถมนะครับติดกับสกลราชวิทยานุกูล ที่นั่งอยู่บนรถนี่ก็เป็นคุณครูสาวๆจากชรกนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลังต่อจากนี้ไปเป็นปราสาทผึ้งที่ กำเนิดขึ้น จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งพระเกียรติจังหวัดสกลนครท่านรองอธิการบดีท่านรองไก่นะครับ จากบก.ชก.สกลนครนะครับ ซึ่งปราสาท ประดับขึ้น
ถ่ายให้ดูหน่อยวัดบ้านเราได้นี่ลูก
ก็ได้มี นางฟ้านะครับที่โบกไม้โบกมืออวยพรให้ทุกท่านมีความโชคดีขอให้ท่านที่มาชมงานปราสาทผึ้งมีความโชคดีเหมือนเราได้นำมา โชว์ที่บริเวณถนนหน้าศูนย์ราชการตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมเหมือนกันนะครับวัดสุวรรณินจินดารามท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดบอกว่าอาตมาภาพก็เป็น พุทธบูชาแด่องค์พระธาตุเชิงชุมในโอกาสที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ เป็นดนตรีสดครับ ชมรมสีส้มจากโรงเรียนชาติ โปรงลางจากโรงเรียนท่านารายวิทยา
By the dance by Tha Narai Wittaya students. So they're trying to make it contemporary to where the destination of the whole procession is.
เล่าขานของความ
So the first procession features the belief and also the profound.
มันก็ไม่ได้ต่างจาก
ก็มีเรือไฟ ซึ่งเป็นอีกศิลปะหนึ่งของพี่น้องชาวเต่างอยเป็นเต่างอย เพลงเต่างอยนี่ดังไปทั่วโลกเลยนะ
So since Tao Ngoi district is located in the middle of the
ปลูกด้วยแม่พิมพ์จากธรรมชาติ เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอเต่างอยนะครับและใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่นต้นกล้วยดอกไม้ใบตองใบไม้และจะเป็นงานบุญที่อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ เมื่อถวาย
Away. มีหน่อไม้ด้วยนะคะ
มี สินค้าโอท็อป ของพี่น้องชาวเต่างอยผลิตภัณฑ์ดอยคำนะครับ
มันห่างกันโพด
So Isan people are well known for having their symbol.
ฉันเลี้ยวเบิ่งทางฉันขึ้นเลยอะ ฮะ
ซึ่ง ปราสาทผึ้งโบราณ ของวัดบ้านพระเนาก็จะมีความ แตกต่างจากปราสาทผึ้งหลังอื่น แล้วก็ ในส่วนของปราสาทผึ้งโบราณอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่าเป็นต้นแบบของ ปราสาทผึ้งประยุกต์ ครับเรามาชมชุดการแสดง สาวลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนครกับปราสาทผึ้งขบวนที่ 6 ครับ สกลนครก็จะมีทั้งสิ้นอยู่ 6 ชนเผ่า มีเผ่าไทยลาว ไทยย้อ ไทยโย้ย ไทยกะเลิง ผู้ไทย ใช่ไหมฮะ แล้วก็
ไทโซ่
ไทโซ่
ค่ะ
รวมทั้งพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
And approaching is the parade of the Black Castles by Wat Saphan Si Temple.
ขอบคุณท่านนายกวิศรุตแก้วฝ่ายนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นปราสาทผึ้งหลังต่อไปนี้ทั้งปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้งประยุกต์ เป็นความวิจิตรบรรจงเคยเป็นอดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับปีนี้สะพานสีมาดี มาดีมากมียอดเยอะ กว่าทุกประยุกต์ไปถวายพระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนตลอด
โอ้ยยังสิ
ปีนี้ 2566 ได้จัดทำปราสาทผึ้งประยุกต์ หลังนี้มีความกว้าง 4 เมตร ยาว 11 เมตร สูง 5 เมตร 90 ปราสาท ปราสาทผึ้งหลังนี้มีความโดดเด่นเรือนยอดของเรือนยอดและองค์ปราสาท รวมทั้งปราสาทบริวารด้วย และที่สำคัญ สะพานสีซึ่งอยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้น ปราสาทผึ้งโบราณปราสาทผึ้งประยุกต์ กับการแสดงวิถีชีวิตและวัฒนธรรม กำลังจะผ่าน ท่านไป เราก็กำลังที่จะได้รับชม ขบวนที่ 7 ซึ่งเป็นความร่วมมือ ของพี่น้องนอกเขตเทศบาลนคร
Sawangdaendin District Community together with มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร University. There are two groups of performers. The first one is from การกุศลวัดบุรพา School, and another one is from
ครับบ่งบอกถึงการนำต้นผึ้งหรือปราสาทผึ้งไปถวายวัดในวันออกพรรษาของทุกๆปี
ค่ะ
ซึ่งของชาวสกลนครก็จะมีอยู่หลายๆวัด แต่หลักใหญ่ใจความหัวใจจริงๆ เทศบาลตำบลพันนาและพนักงาน จ้างของเทศบาลตำบลพันนา ด้านหลังกำลังตามมานะครับ ซึ่งการนำเสนอ ปราสาทขอมบ้านพันนาเป็นการจำลอง 22 ไม่ไกลนักนะครับ
ค่ะ
เข้าไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเข้าไปชม ซึ่งมีความ เขาเรียกมีความสวยงามสมบูรณ์ ค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับสำหรับปราสาทขอมพันนาไปในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก่อนจะถึงปราสาทผึ้งหลังต่อไปแล้วก็จะมีขบวนของเทศบาลตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินนะครับ ชีวิตขุนขอมโบราณบ้านพันนา ขอบคุณผู้ควบคุมนะครับ ร้อยตำรวจตรีสุรพลสุวรรณเกตนายกเทศมนตรีตำบลพันนา และคณะผู้บริหารซึ่งผู้แสดงประกอบด้วยจำนวนผู้แสดง 84 คน ขบวนขุนขอมบ้านพันนา นำหน้าโดยเจ้าชาย
The ground in the area of the Sawangdaendin district, and we believe that it is made to signify the good health and to gather safety and to chase away all so.
ขบวนที่ 8 ในขบวนแห่ปราสาทผึ้ง ประจำปีนี้เป็นขบวนของชุมชนวัดศรีสุมัง ร่วมกับโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนะครับเป็นชุดการแสดงบ่าวสาวไทย
บรมราชกุมารีประจำปี 2566 ในวันนี้
จาก สกลราชวิทยานุกูลวัดศรีสุมังนะครับ วัดศรีสุมังก็อยู่ในเขตเทศบาลนคร แล้วทีนี้ไปถึงตอนเช้าเลย
ค่ะ
ตอนเช้าก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษาที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตร
ซึ่งจริงๆคือเราโชคดีนะคะที่เราได้เกิดในสกลนครแล้วก็ มีความหลากหลายให้เราได้สัมผัสและเราเห็นความงดงามในความแตกต่างและความหลากหลายนั้นด้วยนะคะ
ความงดงามหนึ่งที่ซ่อนอยู่
ค่ะ
ก็คือน้ำใจ เป็นขบวนที่
Together with Romklao School from Khok Si Suphan District. And the performance is called On Son Sao Phuthai Sakonnakhon. That would be admiring the beautiful Phuthai ladies of Sakon Nakhon by
ธาตุเชิงชุมร่วมกับ ชุมชนกลางธงชัยชุมชนหลังเทศบาล และโรงเรียนร่มเกล้าสกลนครครับ แล้วก็มีขันหมากเบงขันหมากเบงนั่นเองแล้วก็มีทีมจากขอนแก่นด้วยนะฮะมาร่วมงานกับสกลนครด้วยนะครับนครพนมก็จะมีไหลเรือไฟต่อจากเรานี่แหละฮะ ทีมนครพนมโดยคุณม่อนธนากรเจ้าของแบรนด์แจ็คเก็ตผ้าไทย คุณกัมพูเยาวชน การแสดงชุดออนซอนสาวผู้ไทยสกลนครโดยโรงเรียนร่มเกล้า นักแสดงจากโรงเรียนร่มเกล้าจำนวน100ชีวิต ในปี 25 ชีวิตครับ100ท่าน โรงเรียนร่มเกล้า ทุกคนนะครับ ขอบคุณท่านวิชัยธรรมบุตรผู้จัดการโรงเรียนร่มเกล้า จะเป็นหญิงชาวผู้ไทยแต่งกายตามแบบสตรีชาวผู้ไทยสกลนคร เป็นกระดุมเงินหรือเป็นเหรียญสตางค์มีสีแดงขีด สีดำขีดแดงอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ท่ารำท่าฟ้อนผู้ไทยซึ่งเป็นท่าเอกลักษณ์ ก็จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคราม นะครับก็จะเป็นลูกหลานของผู้ที่ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมครามยั่งยืน
ปราสาทผึ้ง
และเป็นการสร้างอาชีพ
นำเสนอเรื่อง
รวมถึงรายได้ให้กับคนในจังหวัดสกลนคร
ตำนานเมืองหนองหานหลวง
ด้วย นะครับในห่วงวันพระก็จะมีนักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศ วิถีชุมชน รวมทั้งร่วมทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์เวียนเทียน
เมื่อครั้ง ในสมัยพุทธกาลแห่งพระพุทธเจ้า
แล้วก็มาจับจ่าย ซึ่งปราสาท
งามศึกษาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครของเรานะคะ Materials that can be found in that community, and then it move up to the
ที่ผ่านมานะครับ คณะกรรมการก็บอกว่าปีนี้ปราสาทผึ้ง สร้างสรรค์เนี่ยตัดสินลำบากนะครับตัดสินลำบาก งามในเรื่องผ้ามัดหมี่ประเพณีไหลเรือไฟปลาใหญ่ลุ่มน้ำยามสวยงามโย้ยกลองเลงนะครับ มีศาลเจ้าปู่ มีสันทาน ซึ่งท่านจะย้ายไปเป็นผู้การอุดรแล้วในวันที่10 เดือนหน้านี้เองนะครับก็ขอให้ท่านเดินทาง การ ทำบุญออกพรรษาประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ของจังหวัดสกลนครในปีนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอำเภออากาศอำนวย อำเภอ พรรณานิคม